สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูจารุพักษ์พลสลาดหรือคุณครูตุ๊กตานะคะ คุณครูสอนรายวิชาทัศนศิลป์สำหรับวันนี้คุณครูตุ๊กตามีกิจกรรมดีๆมาให้นักเรียนได้เรียนรู้กัน นั่นก็คือเรื่องของการวาดภาพระบายสีเกี่ยวกับวงจรสี พร้อมแล้วไปเรียนรู้กันได้เลยค่ะ อันดับแรกให้นักเรียนเลือกแม่สีขึ้นมาสามสีนะคะ ประกอบไปด้วยสีเหลือง สีน้ำเงิน และสีแดงค่ะ เมื่อนักเรียนพร้อมแล้ว ใช้สีเหลืองระบายลงไปในวงจรสีตามช่องที่กำหนดค่ะ เสร็จหรือยังคะ ถ้านักเรียนเสร็จแล้ว ไปเริ่มสีที่สองกันได้เลยค่ะ ให้นักเรียนใช้สีน้ำเงิน ระบายลงไปในวงจรสีตามช่องที่กำหนดค่ะ หลังจากที่นักเรียนระบายสีน้ำเงินเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนใช้สีแดง ระบายลงไปในวงจรสีตามช่องที่ถูกกำหนดเลยนะคะ เสร็จหรือยังคะ ถ้าเสร็จแล้วเราไปเริ่มสีขั้นที่สองกันได้เลยค่ะ สีขั้นที่สองจะประกอบไปด้วยสีเขียว สีม่วง และสีส้ม เมื่อนักเรียนพร้อมแล้ว ให้นักเรียนใช้สีเขียว ระบายลงไปในวงจรสีตามช่องที่ถูกกำหนดค่ะ เสร็จหรือยังคะ ถ้าเสร็จแล้วเริ่มสีต่อไปได้เลยค่ะ ให้นักเรียนหยิบสีม่วงระบายลงไปในช่องวงจรสีตามที่ถูกกำหนดค่ะ เมื่อนักเรียนระบายสีม่วงเสร็จเรียบร้อย ให้นักเรียนใช้สีส้มระบายลงไปในวงจรสีตามช่องที่ถูกกำหนดค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับสีขั้นที่สอง ไม่ยากใช่ไหมคะ ต่อไปจะเป็นวิธีการสร้างสีขั้นที่สามนะคะ นักเรียนจะต้องหยิบสีขึ้นมาสองสีได้แก่สีเขียวและสีเหลืองนะคะ อันดับแรกให้เด็กๆใช้สีเหลืองระบายลงไปในวงจรสีนะคะ หลังจากนั้นให้หนูใช้สีเขียวระบายทับสีเหลืองลงไปได้เลยค่ะ เสร็จหรือยังคะ ถ้าเสร็จแล้วเริ่มสีต่อไปได้เลย ให้นักเรียนใช้สีเขียวเข้มระบายทับลงไปเป็นอันดับแรกนะคะ หลังจากนั้นให้หนูหยิบสีน้ำเงินระบายทับสีเขียวเข้มลงไปได้เลย หลังจากที่นักเรียนระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนใช้สีน้ำเงินระบายลงไปในวงจรสีตามช่องที่กำหนดเลยค่ะ จากนั้นให้ใช้สีม่วงระบายผสมกันลงไปในวงจรสีค่ะ เสร็จหรือยังคะ ขั้นตอนต่อไปให้นักเรียนใช้สีม่วงระบายทับลงไปในช่องสีที่ถูกกำหนดเลยค่ะ และใช้สีแดงระบายผสมทับลงไปอีกครั้งหนึ่ง เสร็จหรือยังคะ ต่อไปให้นักเรียนใช้สีส้มระบายลงไปในวงจรสีตามช่องที่กำหนดเลยค่ะ หลังจากนั้นให้นักเรียนใช้สีแดง ระบายทับสีส้มได้เลยค่ะ เสร็จหรือยังคะ ถ้าเสร็จแล้วเริ่มสีต่อไปได้เลย ให้นักเรียนใช้สีเหลืองระบายลงไปในช่องวงจรสีตามที่กำหนดเลยค่ะ เมื่อนักเรียนระบายสีเหลืองเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนใช้สีส้มระบายทับสีเหลืองลงไปเลยค่ะ ต่อไปจะเป็นวิธีการไล่น้ำหนักสีนะคะ ให้นักเรียนเตรียมสีขึ้นมาทั้งหมดสามสีได้แก่สีเหลือง สีส้ม และสีแดงค่ะ ให้นักเรียนใช้สีเหลืองระบายลงไปในช่อง น้ำหนักอ่อนนะคะ เมื่อระบายสีเหลืองเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนใช้สีส้มระบายลงในช่องกลางเลยค่ะ เสร็จหรือยังคะ ถ้าเสร็จแล้วไปช่องสุดท้ายกันเลยค่ะ ให้นักเรียนใช้สีแดงระบายลงในช่องที่เข้มที่สุดเลยค่ะ เสร็จหรือยังคะ ถ้านักเรียนระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาเริ่มขั้นตอนต่อไปได้เลย ขั้นตอนแรกนะคะ ให้นักเด็กระบายสีเหลืองลงไปในช่องทางด้านขวามือก่อนนะคะ เมื่อนักเรียนระบายสีเหลืองเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนใช้สีส้มผสมทับสีเหลืองลงไปเล็กน้อยนะคะ การลงน้ำหนักมือไม่ต้องลงน้ำหนักเข้มมากนะคะ เราจะลงน้ำหนักมือเบาๆ หลังจากที่สีเหลืองกับสีส้มผสมกันเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนจะกดน้ำหนักมือสีส้มให้เข้มขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ เราจะระบายสีส้ม ขยับมาฝั่งทางด้านซ้ายมือค่ะ เมื่อระบายสีส้มเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้หนูใช้สีแดง ระบายผสมทับสีส้มไปนะคะ ให้นักเรียนระบายสีแดงลงไปในช่องจนสุดที่กรอบสี่เหลี่ยมเลยค่ะ เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว นักเรียนจะได้รูปร่างลักษณะหน้าตาผลงานแบบนี้ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับกิจกรรมนี้ การวาดภาพระบายสีไม่ใช่เรื่องยากใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ